น้องๆที่อยากสอบติดสอวนนะครับ ไม่มีวิธีไหนที่ดีไปกว่าการเอาข้อสอบจริงมาทำครับ แล้วแตกประเด็นว่าข้อสอบเขาออก point ไหนนะครับ เพราะว่าคุณครูที่ออกข้อสอบท่านออก point เดิมแต่อาจจะเปลี่ยนโจทย์นิดหน่อย ดังนั้นวันนี้ครูบาสนำข้อสอบจริงปีล่าสุด โจทย์เด็ดๆ มาฝากน้องมาดูไปพร้อมกันครับ ข้อนี้นะครับเป็นเรื่องของภูมิคุ้มกันนะครับหรือว่า defense mechanism เขาถามว่าข้อใดจัดเป็น non specific defense mechanism ของระบบภูมิคุ้มกันร่างกายเราครูบาสต้องขอเล่าก่อนนะครับปกติแล้วเนี่ยร่างกายเรานะครับมีระบบกลไกคุ้มกันหรือว่า defense mechanism เนี่ยสามด่านนะครับเราเรียกง่ายๆว่าเป็น first line defense ด่านนอกสุดเช่นผิวหนัง ผมขนเล็บ เวลาที่แบคทีเรียจะเข้าร่างกายแล้วไอ้บาสข้าจะเข้าร่างกายแกปั๊บเจอขนจมูกดักจับนะครับถ้าผ่านเข้าขนจมูกเจอเมือกคือขี้มูกนะครับถ้าครูบาสหาวแล้วแบคทีเรียไวรัสโคโรนาพยายามจะเข้าปากปั๊บนะครับเจอละเจอน้ำลายทำลายอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือว่าเข้าไปที่หลอดลมเจอซีเลียดักจับไอ้เจ้ากลไกทั้งหลายที่ทำให้สิ่งแปลกปลอมไม่สามารถเข้าสู่ภายในเลือด ภายในน้ำเหลืองหรือเข้าไปในเซลล์ได้ เราเรียกว่า first line defense first line defense จัดเป็น barrier defense ข้างนอกนะครับ แต่ถ้าเกิดผ่านผิวหนังผมขนเล็บเยื่อเมือกต่างๆ เข้าไปในเซลล์ หรือเข้าไปในเลือดเข้าไปในของเหลวในร่างกายเราได้ อันนี้จะเจอด่านที่ สอง ครับ ด่านที่ สอง เรียก second line defense second line defense เช่นอะไรบ้าง เช่น พวกเม็ดเลือดขาวที่ทำหน้าที่ phagocytosis นะครับเม็ดเลือดขาวที่ phagocytosis เก่งที่สุดเนี่ยก็คือเม็ดเลือดขาวกลุ่มที่เรียกว่า monocyte monocyte นี่มีแค่ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์เท่านั้นแต่โหดสุดๆ เป็นทหารเอกตัวบะเฮกเลยไล่กินควับควับกินแหลกเลยตัวนี้นะครับ แต่ตัวที่มีเยอะที่สุดนะครับมีประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือเม็ดเลือดขาวที่เรียกว่า neutrophil คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือเม็ดเลือดขาวที่เรียกว่า neutrophil หนูจะเห็นว่าเอกลักษณ์ของ neutrophil ก็คือหนูจะเห็นนิวเคลียสเป็นก้อนๆหลายก้อนนี่คือ neutrophil ท่องตามครูบาสนะครับว่า neutrophil คือ phagocyte neutrophil คือ phagocyte ขณะที่ monocyte เป็นตัวกินขนาดใหญ่ เราเรียกว่าเป็น macrophage neutrophil คือ phagocyte monocyte คือ macrophage กลไกที่เม็ดเลือดขาวไล่กินแบบไม่จำเพาะเจาะจง ฉันไม่สนนะว่าแกเป็นใคร ฉันไล่กินแหลก อันนี้เรียก phagocytosis นะครับ หรือนอกจากกระบวนการ phagocytosis ถ้าสิ่งแปลกปลอมเข้ามาในเลือดเราเยอะมากนะ เม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งชื่อว่า basophil เขาจะหลั่งสารชื่อฮิสตามีนทำให้หลอดเลือดขยายตัว แล้วเขาจะหลั่งสารนะครับเพื่อเรียกเพื่อนๆเนี่ย ช่วยกันอัดกินเชื้อโรคกระบวนการที่เขาทำให้หลอดเลือดขยายตัวแล้วทำให้เลือดเม็ดเลือดขาวอื่นๆเนี่ยไหลมารวมกัน แล้วก็มาไล่ช่วยกินเชื้อโรคในกระบวนการนี้เรียกการอักเสบ เหมือนเวลาเจอเชื้อโรคแล้วเขากรีดอ้ายเชื้อโรคพอเขากรีดปุ๊บหลอดเลือดขยายเม็ดเลือดขาวอื่นกรีธาทับมาตื้อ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 มากันเป็นน้ำเลือดน้ำหนองจะแดงบวมและมีหนองขาวๆไหลมานั่นคือเม็ดเลือดขาวที่ถูก basophil เรียกมานะครับกระบวนการที่เม็ดเลือดขาวที่เรียกว่า basophil หลั่งสารภูมิแพ้และฮิสตามีนแล้วในที่สุดเนี่ยทำให้เกิดการอักเสบทำให้หลอดเลือดขยายตัวทำให้เม็ดเลือดขาวอื่นๆมารวมกันนี่คือ basophil ที่ครูบาสพูดถึงนะครับเป็นเม็ดเลือดขาวที่หลั่งสารทำให้เกิดการอักเสบ เราเรียกกระบวนการนี้ว่า inflammatory response หรือเรียกสั้นๆว่า inflammation แปลว่าการอักเสบงั้นจะเห็นว่าถ้าเชื้อโรคเข้ามานะครับแล้วก็ เข้ามาในเลือดเราได้ จะเจอเม็ดเลือดขาวไล่กินวึบอ่าเจอเอ่อ inflammatory response หรือเรียกสั้นๆว่า inflammation คือการอักเสบ เจอโปรตีนในเลือดเราโปรตีนเลือดเรียกชื่อ complement protein complement protein เป็นเหมือนกับระเบิด เวลาแบคทีเรียเข้ามาฮ่อไอตัวจับกินฉันหลบหลบตัวจับกินหลบ เจอบาสเดี๋ยวบาสกรีดแล้วเกิดการอักเสบแล้วเม็ดเลือดขาวอื่นมาลุมกัดเราหลบบาสหลบบาสว่ายน้ำไปในเลือดสักพักหนึ่งเจอโปรตีนอะไรไม่รู้เฮ้ยโปรตีนอะไรเนี่ยลูกกวาดหรือเปล่าลูกกวาดหรือเปล่าพอมาถึงผนังเซลล์แบคทีเรียตุ้มระเบิดนะครับเราเรียกโปรตีนตัวนี้ว่านะครับ antimicrobial proteins มีชื่อเฉพาะว่า complement protein เป็นโปรตีนที่อยู่ในเลือดเรามีหน้าที่ทำให้เกิดรูที่ผนังเซลล์ของแบคทีเรียทำให้เกิดการระเบิดแตกตุ่มนะครับแล้วก็ natural killer cell อันนี้เป็นเม็ดเลือดขาวที่ทำหน้าที่ทำลายเซลล์ที่ติดเชื้อแบบไม่จำเพาะเจาะจง น้องๆครับ กลไกคุ้มกันทั้งหมดเนี่ยที่ครูบาพูดถึงทำลายสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาในเลือด แบบไม่จำเพาะเจาะจง เราเรียกด่านที่ สอง นี้ว่า second line defense นะงั้นลองทวนนะ นี่คือ first line defense ผิวหนังผมขนเล็บ สิ่งที่ป้องกันไม่ให้เชื้อโรคเข้ามาในเลือดเราได้ เข้ามาในเซลล์เราได้ อันนี้เรียก first line defense ด่านที่ สอง พอเข้ามาได้ปุ๊บทำลายสิ่งที่มันเข้ามาแบบไม่จำเพาะเจาะจง อันนี้เรียก second line defense แต่เมื่อไหร่ถึงมือนะครับด่านด่าน สาม ด่าน สาม เรียก third line defense third line defense เนี่ยเป็นกลไกคุ้มกันแบบที่จำเพาะเจาะจงละเป็น adaptive adaptive คือแกเข้ามาปุ๊บ ฉันค่อยสร้างกองทัพขึ้นมา และกองทัพที่สร้างขึ้นมาจะเป็นแบบที่จำเพาะเจาะจงกับเชื้อโรคนั้นๆ ยกตัวอย่างกรณีที่แบคทีเรียเข้ามา แล้วมันแบ่งเซลล์เป็นล้านเลย แล้วกระจายไปทั่วร่างกาย พอกระจายไปทั่วร่างกายเนี่ยด่าน สอง บอกไม่ไหวอะไล่กินทีละเซลล์ไม่ไหว เลยส่งสารไปฟ้องด่าน สาม หัวหน้าใหญ่ของด่าน สาม ชื่อ helper T cell helper T cell helper T cell เป็น lymphocyte ชนิดหนึ่งนี่คือ lymphocyte เป็น lymphocyte ที่เป็นหัวหน้าใหญ่นะพอ helper T cell active เขาจะโคลนกองทัพที่มีอาวุธที่เหมาะกับเชื้อโรคสายพันธุ์นั้น สมมติเชื้อโรคนั้นกระจายไปทั่วร่างกายนะ monocyte คือตัวเนี้ยจะกินแค่ตัวเดียว แล้วเอาชิ้นส่วนมาฟ้อง lymphocyte lymphocyte จะคัดเลือกทหารตัวที่มีอาวุธที่เหมาะสม ซึ่ง lymphocyte ที่เป็นหัวหน้าใหญ่ ชื่อว่า helper T cell helper T cell ก็จะกระตุ้นให้มีการโคลนกองทัพ แล้วปล่อยแขนที่ได้แอนติบอดีแอนติบอดีก็จะถูกปล่อยไปตามน้ำเลือดไปไล่จับสิ่งแปลกปลอม รวมถึงถ้าสิ่งแปลกปลอมอยู่ในเซลล์เรา เราเรียกเซลล์ที่ติดเชื้อ helper T cell ก็จะสั่งให้ lymphocyte อีกชนิดหนึ่งชื่อ cytotoxic T cell ไปทำลายเซลล์ที่ติดเชื้อแบบจำเพาะเจาะจงนะกลไกที่ helper T cell กระตุ้นให้เกิดการสร้างภูมิคุ้มกัน โดยการสร้างแอนติบอดีหรือโดยการนะฮะให้เม็ดเลือดขาวที่ชื่อว่า cytotoxic T cell ไปทำลายเซลล์ที่ติดเชื้อแบบจำเพาะเจาะจง กลไกนี้เป็น specific defense ทั้งหมดนี้ที่ครูบาเล่าคร่าวๆเนี่ยจัดเป็น third line defense งั้นน้องจะเห็นว่าเอกลักษณ์ของ third line defense ก็คือมันมีความจำเพาะเจาะจงกับเชื้อโรค มันไม่ใช่เกิดมาก็มีอยู่แล้ว มันต้องมีเชื้อโรคเข้ามาก่อน เขาถึงปลุกหัวหน้าใหญ่คือ lymphocyte ที่เรียกว่า helper T cell และ helper T cell ถึงทำการคัดเลือกเม็ดเลือดขาวพวก lymphocyte ที่มีอาวุธที่มันเหมาะเจาะกับเชื้อโรคพอดี แล้วสั่งมันโคลนกองทัพวุบพอโคลนกองทัพปุ๊บก็ปล่อยแขนเนี่ยไปตามน้ำเลือดไปไล่ยิงสิ่งแปลกปลอมไปไล่จับสิ่งแปลกปลอม อันนี้คือ third line defense งั้นน้องแยกออกไหมครับว่าผิวหนังผมขนเล็บ น้ำลายน้ำตากรดไฮโดรคลอริก นี่คือ first line รวมถึง second line second line ก็คือเม็ดเลือดขาวที่ไล่กินอาการอักเสบโปรตีนบึ้มแบคทีเรีย พวกนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดมาแล้วก็ไม่อยู่แล้ว มันทำลายสิ่งแปลกปลอมแบบไม่จำเพาะเจาะจงงั้นหนูจะเห็นว่า สอง ด่านแรกเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อ barrier defense คือ first line defense กับ internal defense คือ second line defense สองด่านนี้เป็นกลไกที่ไม่จำเพาะเจาะจง และเป็น innate innate คือเกิดมาก็ไม่อยู่แล้วทำลายสิ่งแปลกปลอมแบบไม่จำเพาะเลยนะครับ broad range ก็คือ broad range of pathogen ก็คือแบบสิ่งแปลกปลอมหลากหลายชนิด คือกูไม่สนมึงเป็นใครกูฆ่ามึงหมดนึกออกไหมครับ อันนี้เป็น non specific defense แต่ด่าน สาม เป็น specific defense ข้อสอบสอวนข้อนี้เขาถามว่า ข้อใดจัดเป็นกลไกคุ้มกันแบบไม่จำเพาะเจาะจง ชัดเจนนะครับ ข้อนี้ตอบข้อขอไข่ครับ inflammation หรือการอักเสบครับ ขอโน้ตนะครับว่าการอักเสบเริ่มโดยเม็ดเลือดขาวชื่อ basophil ถ้าเกิดในเนื้อเยื่อนะครับ basophil ในเนื้อเยื่อชื่อ mast cell นะ basophil ในเนื้อเยื่อชื่อ mast cell ถ้าในเลือดเราเนี่ยเม็ดเลือดขาวที่ทำให้อักเสบชื่อ basophil ถ้าในเนื้อเยื่อเม็ดเลือดขาวที่ทำให้อักเสบชื่อ mast cell basophil กับ mast cell จะหลั่งสารชื่อฮิสตามีนฮิสตามีนทำให้หลอดเลือดขยายตัวนะครับหลั่งฮิสตามีนพอหลอดเลือดขยายตัวกระบวนการที่หลอดเลือดขยายตัวเรียก vasodilation พอเกิด vasodilation ปุ๊บเนี่ยทำให้เม็ดเลือดขาวอื่นๆไหลมารวมกันบริเวณแผล แล้วก็สามารถไปทำลายสิ่งแปลกปลอมได้นะครับถ้าเชื้อโรคอยู่ในเนื้อเยื่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือไอ้เจ้าหลอดเลือดขยายตัวปั๊บเม็ดเลือดขาวสามารถที่จะเบียดตัวเองออกจากหลอดเลือดเนี่ยไปอยู่ตามเนื้อเยื่อ เช่น ถ้าน้องเอามือกรีดมือตัวเองนะครับแล้วเอาน้ำที่รถขยะทิ้งไว้ฮะที่สกปรกตามรถขยะตักมา แล้วก็เหยาะที่แผลพอแบคทีเรียเข้าไปสักพักเนี่ยแผลน้องหนองไหลแน่นอน สักพักแผลน้องบวมแดง มีน้ำเหลืองไหล นั่นคือ basophil เจอแบคทีเรีย แล้วมันก็หลั่งสารทำให้เกิดการอักเสบงั้นจะเห็นว่าเราไม่สนใจเลยว่าเป็นแบคทีเรียสายพันธุ์ไหน จะเป็นน้ำจากรถขยะจังหวัดไหน เอามาเทมันแดงหมดนะฮะนั่นจะนี่คือสิ่งที่ชัดเจนว่ากลไกการอักเสบเป็นกลไกที่ non specific ในขณะที่กลไกอื่นนะครับ อย่างเช่นภูมิคุ้มกันที่กระตุ้นในวัคซีน อย่างตอนนี้โคโรนาไวรัสกำลังหาวัคซีนอยู่กำลังทดลองวัคซีนอยู่ใช่ไหมฮะ วัคซีนก็คือเขาพยายามเอาชิ้นส่วนเชื้อโรคนะครับ หรือเชื้อโรคที่ตายไปแล้วเนี่ยนะครับฉีดเข้าไป แล้วให้เป็นเป็นเชื้อโรคที่ตายหรืออ่อนแอต้องทำให้อ่อนแอเพียงพอที่จะไม่ไม่ไม่ทำให้เกิดโรคจริงๆนะครับงั้นเขาถึงบอกว่าเนี่ย วัคซีนพัฒนามาปุ๊บต้องมีการทดลองให้มันปลอดภัยก่อน ทดลองในหนูก่อนแล้วค่อยทดลองในลิงแล้วค่อยมาทดลองในคนนะครับน่าเอาไปทดลองกับนายกกับลุงป้อมใช่ไหมฮะลองฉีดดูซิเป็นอะไรไหมตายไหมถ้าเกิดไม่ตายนี่แสดงว่าวัคซีนใช้ได้จริงเนี่ยเพราะท่าน หกสิบ เจ็ดสิบ แล้วนะฮะฉันจะเห็นว่าวัคซีนเนี่ยคือเชื้อโรคที่อ่อนแอหรือตายแล้ว แต่ฉีดเข้าไปแล้วสามารถกระตุ้นให้มีการสร้างภูมิคุ้มกันงั้นจะเห็นว่าวัคซีนเนี่ยต้องจำเพาะเจาะจงดิมันไม่ได้สร้างภูมิคุ้มกันได้ทุกชนิดใช่ไหมวัคซีนคือชิ้นส่วนเชื้อโรคที่ฉีดไปปุ๊บสามารถให้เม็ดเลือดขาวเราเนี่ยไปหลอกเม็ดเลือดขาวว่ามีเชื้อโรคเข้ามานะ แล้วให้เม็ดเลือดขาวทำการโคลนกองทัพขึ้นมา แล้วปล่อยอาวุธออกมานะแล้วพอปล่อยอาวุธปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีอีกกองทัพหนึ่งที่อาวุธไม่ได้ถูกปล่อย แต่เก็บอาวุธนั้นไว้จำเชื้อโรคเราเรียกกองทัพนี้ว่า memory cell memory cell โอเคไหมงั้นพอเราฉีดวัคซีนเข้าไปเนี่ยร่างกายเราถูกกระตุ้นให้สร้างกองทัพ บางกองทัพที่ปล่อยอาวุธ เราเรียกกองทัพนี้ว่า plasma cell บางกองทัพที่ไม่ปล่อยอาวุธแต่เก็บอาวุธไว้เผื่อเชื้อโรคตัวเดิมเข้ามาใหม่ อันนี้เรียก memory cell สิ่งที่เราต้องการจากวัคซีนโคโรนาไวรัสก็คือเราต้องการชิ้นส่วนแบบนี้เข้ามากระตุ้นให้เรามี memory cell ฉะนั้นเวลาเราเดินไปห้างพอเรามีวัคซีนแล้วเนี่ยต่อให้จะมีคนลุงแก่ๆที่เป็นโคโรนาไวรัสนะครับมามีโควิด สิบเก้า เนี่ยมาไอใส่หน้าเราเราไม่เป็นไรมาเลยโคโรนามาเลย ถึงตอนนั้นโลกก็จะสงบสุขเพราะเราไม่มีใครต้องกลัวแล้วเรามีภูมิคุ้มกันแล้วถูกไหมฮะอันจะเห็นว่าวัคซีนเป็น specific นะครับข้อของงองูนี่เป็น specific และแน่นอน memory cell อ่ะ memory cell คือกองทัพที่มีอาวุธที่เหมาะสม และเก็บอาวุธนั้นไว้ไม่ได้ปล่อยนะกองทัพนี้เขาเรียกว่าเป็น memory cell memory cell ก็เป็นกลไกแบบจำเพาะเจาะจงนะครับ memory cell ที่เกิดขึ้นทำให้เราเกิดภูมิคุ้มกัน และเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องการจากวัคซีนโคโรนาไวรัสที่ครูบาสบอก เราต้องการมี memory cell นั่นเอง เพื่อที่เราจะเดินไปข้างนอกแล้วเกิดบังเอิญมีฝรั่งนะครับติดเชื้อมาแล้วมาไอใส่เราแล้วเราเราไม่ตาย เพราะเรามีอันนี้เรียบร้อยแล้วเรามีอาวุธที่จับมัน และแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็น memory cell กองทัพนี้ หรือกองทัพที่ปล่อยอาวุธเนี่ยเขาถูกโคลนมาได้ต้องการหัวหน้าใหญ่ หัวหน้าใหญ่ชื่อว่า helper T cell นะครับภาษาวิทยาศาสตร์เราย่อว่า ที เอช นะครับ helper T cell อันนี้เป็นหัวหน้าใหญ่เป็น lymphocyte ชนิดที่เรียกว่า lymphocyte T cell ชนิดที่เรียกว่า helper T cell นะครับอันจะเห็นว่า helper T cell เนี่ยเป็นหัวหน้าใหญ่ของ specific defense mechanism นะข้อนี้ชัดเจนนะครับ ข้อสอบสอวนข้อนี้ถามว่า non specific ข้อไหนเป็น non specific เราตอบว่า inflammatory response แล้วน้องจะเห็นว่าน้องจะทราบไอเดียว่าข้อสอบมันออก point ไหน คือถ้าไปนั่งอ่านอะไรเยอะแยะสิบยี่สิบเล่มไปอ่านคู่มือ บางทีคนเขียนคู่มือกับอาจารย์ที่ออกเป็นคนละท่านกันนะครับฉะนั้นเราก็อ่านแล้วไม่ตรง point นะสู้ทำข้อสอบจริงครับ แล้วเจาะประเด็นที่น้องต้องรู้จากข้อสอบจริง อันนี้ตรง point มากกว่านะครับ เพราะว่าข้อสอบแต่ละปีใช้ประเด็นเดิมๆ อย่าลืมแชร์บทเรียนนี้ไว้นะครับ แล้วทำความเข้าใจให้ได้ว่ากลไกคุ้มกันมี สาม ด่าน สาม ด่านนี้ สอง ด่านแรกเป็น non specific ด่านที่ สาม เป็น specific มีหัวหน้าใหญ่เป็น helper T cell นะครับ กระตุ้นให้มีการสร้าง antibody เป็นกองทัพนู่นนี่นั่นหลักวัคซีนคืออะไรอธิบายให้ได้นะครับ และนี่คือคอนเซปต์ที่ครูบาสฝากความรู้ไว้ให้น้องๆในวันนี้นะครับ โชคดีในการเตรียมสอบนะครับ ถ้ามีโอกาสพบกันในคอร์ส สองร้อย ข้อสอบประเด็นนะครับ สองร้อย ข้อสอบประเด็นสอวนซึ่งเราจะใช้ข้อสอบจริงทั้งหมดมาแตะความรู้ให้น้องเฉลยข้อสอบจริงทั้งหมดเป็นคอร์สออนไลน์นะครับ ฉะนั้นน้องสามารถเรียนกี่รอบก็ได้ จนน้องเข้าใจหมด ใครได้เรียนนะครับแล้วทวนหมดทุกพอยที่ครูบาสอน สี่ห้าสิบ ชั่วโมงที่สอนไปเนี่ยยังไงก็สอบติดนะครับถ้าเริ่มเรียนตอนนี้อาจจะได้เรียนสักสองสามรอบเรียนได้ไม่อั้นเลยนะครับแล้วก็ใช้ความรู้นี้ในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ด้วยคุ้มสุดๆนะงั้นถ้าใครเตรียมสอบสอวนนะครับเรามาพบกันในคอร์สสองร้อย ข้อสอบสอวนชีวะเป็นข้อสอบฉบับจริงตรงประเด็นชัวร์ๆแล้วพบกันครับสวัสดีครับ